เหลือเชื่อครับ VNL 2024 นัดรองชนะเลิศ เกมมีพลิกครับ เราอาจจะได้แชมป์หน้าใหม่หรือไม่ น่าลุ้นมากเลยครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันนัดก่อนชิงชนะเลิศ 2 คู่ คู่แรกระหว่างโปแลนด์กับอิตาลี คู่นี้โปแลนด์มาแบบผิดฟอร์มสู้ไม่ได้เลยครับ สาเหตุก็น่ามาจากที่เมื่อวานโปแลนด์แข่งกับตุรกีแชมป์เก่าถึง 5 เซตรวดก็คงใช้แรงไปหมดเลยครับ วันนี้ก็เลยไม่มีแรงเหลือที่จะมาต่อกรกับอิตาลี งานนี้ก็เลยเสร็จอีโกนูไป โดยอิตาลีชนะไปถึง 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-18 25-17 และ 25-12 เหลือเชื่อครับว่าแต้มจะออกมาห่างกันถึงขนาดนี้ โดยเฉพาะเซตที่ 3 ดูเหมือนโปแลนด์ไม่อยากจะเล่น แล้วอยากจะพักผ่อนแล้วนะครับ อิตาลีก็เลยชนะไปแบบสบายๆรอชิงเลยครับ มาดูคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างบราซิลกับญี่ปุ่นครับ งานนี้รอบคัดเลือกบราซิลชนะญี่ปุ่นไป รอบนี้ก็เลยเป็นการแก้แค้นนะครับ มาพบกันในรอบก่อนชิงชนะเลิศ ก็หวังว่าบราซิลชนะญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าญี่ปุ่นเล่นดีเหลือเกินทำให้ชนะไป 3-2 เซตแก้แค้นได้สำเร็จครับบราซิลนี่น่าเสียดายเลยครับเพราะว่าเป็นทีมไร้พ่ายมาตลอด แต่มาแพ้นัดสำคัญก็เลยอดเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งบราซิลเป็นทีมที่ไม่เคยได้แชมป์กับเขาเลย อย่างที่ผ่านมาได้แค่รองแชมป์ถึง 3 สมัยครับ บราซิลแพ้ญี่ปุ่นทำให้ถูกลบคะแนนไปถึง 8 คะแนน ขณะที่อิตาลีได้ไป 9 คะแนนทำให้อันดับโลกเปลี่ยนครับบราซิลหล่นมาที่ 2 อิตาลีขึ้นไปที่ 1 ครับ ส่วนญี่ปุ่นอันดับโลกเปลี่ยนครับสามารถแซงจีนขึ้นไปข้างบนเรียบร้อย ในนัดชิงนะครับถ้าญี่ปุ่นชนะอิตาลีอีก ก็จะมีคะแนนแซงอเมริกานะครับ ส่วนบราซิลถ้าอยากจะขึ้นเป็นที่1นะครับต้องชนะโปแลนด์ ในขณะที่ญี่ปุ่นชนะอิตาลีนะครับบราซิลก็จะกลับไปที่ 1 เหมือนเดิม การเจอกันระหว่างบราซิลกับญี่ปุ่น งานนี้ญี่ปุ่นแก้เกมมาดี ถึงคราวญี่ปุ่นชนะบ้างก็ดีใจด้วยครับที่เอเชียจะได้ชิงกับเขาสักครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ชนะเลิศครับ อยากให้เอเชียได้แชมป์ VNL สักครั้งหนึ่งนะครับแต่ดูทรงแล้วญี่ปุ่นอาจจะหมดแรงวันนี้หรือไม่ในขณะที่อิตาลีชนะแบบสบายๆแถมมีเวลาพักเยอะกว่า ก็อาจจะได้เปรียบตรงนี้มาก น่าจะได้โอกาสบทขยี้ญี่ปุ่นกันสนุกเลยครับ งานนี้ญี่ปุ่นอาจสู้ไม่ได้ครับป่านนี้อิกุนูคงยิ้มรอเลยครับ เอ้าญี่ปุ่นสู้ๆครับคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมไทยครับว่าเราตัวเล็กแต่ก็สู้กับคนตัวสูงได้ทุกทีมนะครับ